ผักลุงคืออะไร
ไม่รู้ครับ
ผักอีตู่
โอ้ ผมไม่เกี่ยวนะ
<laughs> กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนๆ ที่คิดถึง กระผมบ่าวสัน Luk Esan 1,000,000% มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดแนวกิน บ่ได้พามาปลูกมาหยังดอก บ่ได้ไปเฮ็ดเกษตร บ่ได้เข้าฮั้วเข้าสวนดอกมื้อนี้ บรรยากาศมันให้เป็นตานอนดีที่หยังพี่น้อง พริกแห้ง พี่ตอง
ครับ
ไปดูหอมแดงสักสี่หัวห้าหัวมา
ครับ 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 ครับ
พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง เอามาโขลกโขลกรวมกัน กระเทียมขี้คร้านแกะเปลือก ใส่มันทั้งเปลือกนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้ ก็น่ะ กัดแขวยุ่มดากตำ ใส่ให้มันหึ่นไปเลยกระเทียมนี่ หัวหนึ่งใหญ่ๆ เลย อะซิติกแอซิด มีกรดซิตริก ช่วยลดความดัน เพิ่มเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ คลิปนี้ 18 บวกพี่น้อง พริกแห้ง กระเทียม น้ำตาลทรายเล็กน้อย ใส่ไปเพื่อมันตำง่าย ละเอียด หอมแดง หอมแดงกำพร้า บ่ได้เตรียมเป็นที่ละ จุจะหาแลนพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา เบิ่งเอา เตรียมขยะ เตรียมขยะ ทิ้งขยะ ดูอีนางหน่อยให้ เห็นแล้วกินเทื่อ น้ำเจ็บ น้ำเจ็บ เราต้องอย่าให้เขาว่าได้ อย่าให้เขาว่าได้
เหนื่อยจริง อะไรเรดเดวิล ผมจะเป็นอะไรมาใหม่ รถแข่งฟอร์มูล่าวัน
เบาๆ สิ โน่นเลย ขยับไปโน่นเลย บันเทิงครับพี่น้อง บันเทิง บันเทิง ที่จริงห้องครัวก็มีดีๆ พี่น้อง แต่ว่าจั่งใดล่ะ ขี้คร้านยืนเนี่ยนะ บ่มีบ่อนนั่ง ได้ยืนเฮ็ด มีแท่นขึ้นมา พี่ตอง
ครับ
พอใช้อะไรอย่าง
อะไรครับ
อะไรเนาะ กระปุกเกลือไป
เกลือ
ใช่ ขวดเกลือเลย
นะครับ
ครับ
ผมจะช่วยด้วยนะครับ ผมจะไต่แรงครับ มันรีแรงมา ผมก็เลยต้องไต่แรงครับ
เสียงเข้าคลิป ตะไคร้ หั่นแว่นแล้วก็ไปตำไปโขลก สมุนไพรเคลือบ นี่คนย้านเมียเป็นซี้น้อง บ่ค่อยเข้าดอก เห็นเขียงน้อยสิเดี๋ยวคิดพ้อเด้พี่น้อง เขียงน้อยซอยซา เพิ่นว่า คิดฮอดแต่วัยสมัยวัยรุ่นนี่อยู่นี่ สมัยเป็นบ่าวแว้งอยู่เนี่ย แม่ คือเถียงนาน้อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งโลดจังหวะหั่นไง มืออาชีพโปรเฟสชั่นแนล หวีดสองหวีดเบิ่งนี่เนาะ พูดแล้ว เครื่องครบแล้วครับพี่น้อง พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ตำครับ ตำอีกเทื่อครับ บ่เอาใส่เป็นทุบๆ บางคนก็เฮ็ดง่ายๆ ครับ ทุบๆๆ ใส่เป็นหัวครับ แต่ขอโทษครับ มันโคโลเคเลครับ ตอนมันโคโลเคเลครับ อีกอย่างกลิ่นมันออกไม่เท่าไหร่ครับ กลิ่นมันบ่ได้ออก ออกบ่แฮง ผู้ช่วยกุ๊กครับ ผู้ช่วยกุ๊กครับ
ครับ
ขอทัพพีหนึ่งอันครับ
ครับ อันนี้ผมขึ้นไปแล้วครับ เอ้า ทำไมทัพพีหายอะ หายไปไหนไม่รู้ครับ เอาอยู่นั่นก็
เอา เกลือข่อยคือบ่ออก
เกลือมัน
เยอะ พอดี นัว บ่เค็มดอก ประมาณครึ่งช้อน พี่น้องเห็นอยู่บ่ครับ เบิ่งโลด เบิ่งแต่ท่าตักเครื่องโลดพี่น้อง คำใดพุ้นดา ได้ไข่ปลามาครับ ผีบ้าผีบอเขาเจ้าขาย ตัวขายผีบ้าไปวะ 50 บาท โอ้ย ขายแพง เพราะปันลูกสาวแท้เนาะ งั้นมีลูกสาวก็จะได้ ขายของขายแพงได้ จังไงปัญญาเขาไปขอลูกสาวเขาสิต่อเด้อ ผู้ช่วยกุ๊ก
ครับ อีกแล้วครับ
ครกสากไปล้าง
แป๊บนึงครับ
แป๊บหนึ่งเหรอครับ
ได้แล้วครับ
โอเคครับ
ครับ
โอ้ ง่ายแท้ครับ ผู้ช่วยกุ๊กครับ คนให้เข้ากันครับ ผู้ช่วยกุ๊กมือสอง
ครับ
ผู้ช่วยกุ๊กมือสอง ขวดน้ำปลาร้า โอ้ ว่ามันตำหลายแล้วยัง ว่ามันนั่นพี่น้อง มันคือจังส่งหน่อยๆ เครื่องก็ได้ โอเค ปรุงไว้เลยครับ ปรุงเลยครับพี่น้อง ปรุงเลย ปรุงเลย เห็นอยู่บ่ครับ เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่นี่ เห็นอยู่บ่นี่ น้ำปลาร้าใส่ 2 ทัพพีครับ
เรียบร้อยครับ
ผู้ช่วยกุ๊กคนที่หนึ่ง
ครับ
น้ำเปล่าสักหน่อยแล้ว ไป
ครับ ไม่อยากกินเลยอะ อยากกินไก่มากกว่า
เปิดโอ้ บุญปากสูโลดตัวนี้ ฝีมือพ่อทำให้กินนี่ บุญปากสูแล้ว
ครับ
เอามา ตวงมาหนึ่งแก้ว ใส่เยอะบ่ได้เด้นี่
ครับ
ใส่เยอะมันสิแซ่บเยอะ อ่อนๆ อ่อนๆ
นี่ครับผมก็ MVP ครับผม สังหาร 7 ซ้ำศพ 2 ดาเมจ 277
ครับพี่น้อง ส่วนผสมทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือแต่ผักลุงครับ ผักลุง ผักลุง เหลือผักลุงไง ไผฮู้จักผักลุงนี่พี่น้อง ฮู้จักอยู่บ่ ผักลุงแม่นหยังพี่น้อง ผักลุงคือผักหยัง พี่น้องฮู้จักอยู่บ่ ผักลุงนี่ ผักลุงคืออะไร
ไม่รู้ครับ
อ้าว ผู้ช่วยกุ๊กสอง
ไม่รู้ครับ
ผักลุงคืออะไร
ไม่รู้ครับ
ผักอีตู่
โอ้ ผมไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ผักอีตู่
ผมไม่ได้พูด
ที่มาของผักลุงนะครับผม ไปครับ เอาไปหม้อไปข้างกันครับ มานี่ครับพี่น้อง คั่วแล้วครับ ต้องหมั่นคนนี่พี่น้องนี่ บ่คนนี่ติดไหม้หม้อเลยเด้ หลายโพดเลย ไข่ก็ได้ เมนูนี้นี่ กินปลาไปพันล้านตัว คุณตู่ลงไป คุณตู่ลงไป ผักนายก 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 ใกล้สิสุกละ ใส่ผักอีตู่ลงไป ผักอีตู่หน่อย จั่งบ่พอ เป็นหยังวะ พี่น้อง ปอไข่นี่คือจั่งนั่นแท้ ต้องได้คนอยู่บ่เซาเด้นี่ ไหม้เด้นี่ กระทะหม้อนี่ ไฟฟูบ่เว้ย ลดความฟูลงอีกนิดนึง ใช้ไฟอ่อน โอ้ย แล้วก็คือพอ ของใส่ไฟแฮงมันก็ไหม้สิเนาะ พี่น้อง ต้องใช้ไฟอ่อน โอ้ย คนเฮาเนาะ ไฟฟูมันก็ไหม้ไปแล้วเนาะ ติดหม้อติดกระทะไปแล้ว เมนูนี้ใช้ปลาเยอะที่สุดในโลกครับ เมนูนี้ครับ ซิมเบิ่งแล้วเมื่อกี้ ซิมเบิ่งแล้ว ซิมเบิ่งแล้วพี่น้อง จางครับจาง พาน้ำหลายโพด ย่านมันไหม้หม้อ ลืมคิดพ้อของใส่ไฟแฮงพี่น้อง คนให้เข้ากันเด้ ขอย้ำ เมนูนี้ไม่เหมาะกับคนโลกสวย เพราะอะหยัง เพราะอะหยัง เพราะอะไร เพราะอิไร ใช้ทรัพยากรเปลืองที่สุดในโลก ชิม ซิมเบิ่ง เบาก่อนเด้ พอแล้ว พอแล้ว เบาก่อนเด้ เรียบร้อย แอมลึก เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ เต็มหม้อเลยบาด